อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวคำใบ้นะคะที่ต้องบอกเลยว่าสายเผือกสายเมาส์นะคะต่างก็จับตามองกันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของกระแสคู่จิ้นขวัญใจแฟนๆคุณผู้ชมซึ่งก็มีข่าวลือสะเทือนวงการออกมานี่แหละนะคะมีข่าวลือหนาหูว่าคู่ชายหญิงสุดดังนะคะที่เคยมีเคมีเข้ากันสุดๆอาจถึงจุดเปลี่ยนนะคะของความสัมพันธ์เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยตัดสินใจนะคะไม่อยากร่วมงานเป็นคู่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะซึ่งก็จากที่เคยเห็นตัวติดกันนะคะแทบทุกอีเวนต์จนแฟนคลับนะคะตั้งชื่อคู่และปั่นเทรนด์กันสนั่นนะคะแต่พักหลังเนี่ยกลับแทบไม่เห็นร่วมเฟรมด้วยกันเลยค่ะแถมยังมีคนตาดีนะคะแอบสังเกตคุณผู้ชมว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มเว้นระยะห่างในโลกโซเชียลอีกด้วยเหมือนกันซึ่งวงในคนใกล้ชิดนะคะก็ได้มีการเผยเบาๆว่าฝ่ายชายนะคะอยากเดินสายเดี่ยวมุ่งโฟกัสงานเดี่ยวของตัวเองค่ะเพราะมองว่านะคะตอนนี้เนี่ยถึงเวลาเติบโตในเส้นทางใหม่แบบไม่ต้องนะคะมีภาพจิ้นมาคอยพ่วงชื่ออีกต่อไปส่วนฝ่ายหญิงเองนะคะก็ยังคงนิ่งค่ะคุณผู้ชมไม่ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะหรือชี้แจงใดๆแต่โพสต์ล่าสุดในโซเชียลกลับถูกแฟนๆนะคะแห่คอมเมนต์โยงถึงข่าวลือดังกล่าวกันรัวๆขณะนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยต่างก็มีการจับตาแหละว่าเรื่องราวนะคะของคู่จิ้นคู่นี้จะจบลงอย่างไรจะกลับมาจอยกันอีกครั้งนะคะหรือจะปิดตำนานจิ้นอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้คุณผู้ชมซึ่งก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะต่างมีการเข้ามาคอมเมนต์แห่เดากันให้แซ่ดเลยคุณผู้ชมว่าจะเป็นคู่ไหนนะคะบางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าหลังกับสาวใต้นะคะ เก้าพีพี แมสมากนะคะตอนมีข่าวคู่จิ้นชยคบกันมีแต่คนบอก เก้าพีพี นะคะพอมีข่าวแตกหักทุกคนก็นึกถึง เก้าพีพี แปลว่าแมสมากนะคะงานคู่เข้าได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะบางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ต่อนะคะว่าเห็นหลายคนเนี่ยเดาคู่จิ้นนสตนะคะช่อง3บอกว่าปกติคู่จิ้นชยนะคะเขาก็แยกย้ายกันไปรับงานเดี่ยวเป็นเรื่องปกตินะคะส่วนใหญ่งานเดี่ยวมากกว่างานคู่ด้วยซ้ำดูอย่างณเดชน์ก็ไม่ได้ผูกติดกับยาย่าตลอดทุกงานบางก็บอกต่อนะคะว่าพอพอกอป้าไม่น่าจะใช่พี่ก้าวแล้วล่ะเพราะพี่ก้าวเวลาเจอน้องพีนี่ไม่มีแววนะคะอยากฉายเดี่ยวเลยนะงานล่าสุดนะคะยังยืนรอน้องสำอยู่เลยบางคนก็บอกนะคะว่าน่าจะเก้าพีพีหรือเปล่านะคะเพราะเหมือนผู้ชายอยากแยกจะแย่แล้วมั้งกองทัพพีคป้าและก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมจากชาวเน็ตนะคะที่มีการเข้ามาคอมเมนต์แห่เดากันให้แซดนะคะหลังจากมีข่าวคำใบ้หลุดออกมาแบบนี้นะคะว่าลือกันสนั่นคู่จิ้นขวัญใจแฟนๆส่อแววแตกหักนะคะก็เอาเป็นว่าแหละหวยเนี่ยจะไปออกที่คู่ไหนคุณผู้ชมเมื่อมีคำใบ้ออกมาแบบนี้แล้วอันนี้เนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ